สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมา ข้างนอกนะคะ ออกมาปลูกดอกไม้ที่ซื้อมา2 วันก่อน เรา อันนี้กระถางนี้จะเป็น เราจะปลูกไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ ในกระบะตัวนี้ อันนี้จะดอกมีดอกเล็กกับดอกใหญ่ ดอกเล็กเราจะปลูกที่นี่ ดอกใหญ่เราจะไปปลูกอีกที่นึง เดี๋ยวมาปลูกกันเลย ต้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนเพราะว่าบ้านนี้เวลาปลูกต้นไม้ต้องเอาไอ้นี่ เอา เหมือน ก้อนหินก้อนเล็กๆเขาเรียกอะไรอะจำไม่ได้ เอามารองแล้วก็ต้องมีผ้าตัดผ้ารองก้นกระถางหรือ ภาชนะที่เราจะปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ค่ะจะมีผ้ากับก้อนหินก้อนเล็กๆอันนี้นะคะเอาไว้รองก้นกระถางก่อนที่จะเอาดินลง นี่เราจะปิดรูมันมีรูสองรูเราจะปิดรูนิดนึงก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอา หินลง
Hva er det sier jeg? Hallo?
เดี๋ยวล่ะได้วิดีโอภาษาดู
Det er jævla kaldt inne.
โย Du må bruke varm kra samme meg da. หัวฮะกวนฮะหัว แล้ว โอ้ยหินลง มันจะ หินลงนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมเห็น ลงให้ทั่วเลยนะคะ
Cái này
ถ้าเราไม่ปิดรู หินเขาก็จะร่วงออก เห็นไหมฮะ ต้องปิดรู อย่างดี ขนาดปิดอย่างดีเกี่ยยังร่วง ต้องปิดใหม่ ถ้าเป็นที่บ้านนะ เราก็จะปลูกเลย เอาดินมาใส่กระถางแล้วก็ปลูกเลย จะปลูกอะไรก็ปลูกไป เสร็จแล้ว ก็ จะวัดผ้าตัวนี้ค่ะ ใส่ รองอีกทีหนึ่ง ขนาดไม่ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับนี่มากเรามีเศษผ้าอยู่ ตัดเลย เราก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเขาทำไปเพื่ออะไรสามีเคยอธิบายให้ฟังแล้วแต่จำไม่ได้ ว่าเขาทำอย่างนี้ในการ ปลูก ที่บ้านเขาเพราะอะไร พี่สมัยจำไม่ได้จริงๆขออภัย ไว้เล็กไปไหมเนี่ย ตัดไม่ค่อยตรง จะเล็กไปแล้วล่ะ แต่ก็ได้อยู่ อ๋อพี่เล็กลงเล็กลงครับพี่น้อง นอกจากตาไม่ดีแล้วมือยังไม่ตรง แล้วก็เอามาลอง โอ้ยเล็กจริงด้วยอ่ะ เล็กมากด้วยไม่ใช่เล็กธรรมดา ตัดใหม่ ตัดใหม่นะคะมันเล็กเกิน ที่มันเล็กเกิน สักประมาณนี้ ตัดดีๆสิ ได้แล้ว เราก็เหยียบดินซะดินยุบเลย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วซ้ำ ได้แล้ว ซ้ำ เอาออก ซ้ำ ได้แล้วครับ โอเค ได้แล้วจ้ะทีนี้เราก็เอาดินลงได้เลยจ้ะ มันจะมีแดดนะคะแต่จริงๆแล้วหนาวมากหนาวมากประมาณ 3-4 องศาได้มั้ยถ้าจำไม่ผิดมันหนาวแบบหนาวสุดยอดเลยเดี๋ยวเราที่ตัดดีกว่านะ ถ้าจะออกมาทำงานในสวนเนี่ยต้องใส่ชุดหมีอย่างนี้นะคะไม่งั้นหนาวตายแข็งตาย บ้านนี้เวลาเข้าช่วงมีนาเขาก็จะเริ่มเตรียมสวนกันแล้วนะคะแล้วก็ขายดอกไม้เต็มไปหมด บ้านนี้เขาชอบปลูกดอกไม้กันแต่เราชอบปลูกผัก ปีนี้คุณชายเขาบอกว่าขอดอกไม้ด้วยนะให้สวนฉันมีดอกไม้ด้วยแต่ปกติก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่นางมองว่ามันน้อยไปปีนี้เราเลยจัดให้นางเต็มที่ อุ้ยหนาวมากเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างหนาวเลย คนอื่นอาจจะมองว่าโอ้ยอากาศดีแต่นี่หนาวมาก สำหรับเราน้อยอย่างพี่สมัย ใส่ดินลงไปให้เต็มเลยจ้ะ อยู่บ้านนี้ต้องทำเองทุกอย่างนะฮะ ใส่ให้เต็มเลย ช่วงโรคระบาดโรงเรียนปิดไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้ไปฝึกงานยังดีที่มีสวนให้ทำไม่งั้นเครียดตายเลย ก็ไม่รู้จะทำอะไร อย่างน้อยๆก็ได้ทำอะไรก็ในสวนไป มันยังดีกว่าที่เราไม่มีอะไรทำเนาะ เอาละเอาดอกไม้ลงไป เดี๋ยวเราจะปลูกสลับกันระหว่างไอ้ต้น เขาเรียกอะไร โขสเกะ อันนี้เป็นดอกไม้เทศกาลโขสเกะช่วงเขาเรียกเทศกาลโขสเกะช่วงเดือนเมษาของบ้านนี้นะคะแล้วเจ้าดอกนี้จะเป็นเหมือนดอกอะไรไม่รู้อะ มันจะเป็นสีม่วงเป็นช่อเป็นพุ่มดอกเล็กๆสีม่วง อันนี้ไม่รู้จำชื่อผิดหรือเปล่านะเขาเรียกเบสตมูดอกคุณย่าคุณยาย เบสตมูคือคุณย่าคุณยายของบ้านนี้ เสร็จ เราก็มาปลูกกัน เอานี้ลงก่อน ตรงนี้ เราค่อยเอาดินมากบอีกทีนึง สลับด้วยอันนี้ เราจะไม่แยกเขานะคะก็จะได้ออกมาเป็นพุ่มๆ แล้วตรงนี้ นิดนึง สั้น แล้ว เดี๋ยวเราจะปลูกอันนี้ต่อนะคะ ดูรากเขา รากเขาเยอะมากเลยค่ะ เราจะปลูกกุหลาบไว้ตรงกลางนะคะ อันนี้หนึ่งกระถางจะมีอยู่สามต้น เราจะแยกลองมาปลูกต้นหนึ่งก่อน เพราะว่าสามีบอกว่ากุหลาบอย่าเพิ่งเอาออกข้างนอก เพราะว่าเขาอยู่ในโรงเรือน เวลาไปซื้อมาเขากลัวตาย แต่เดี๋ยวจะลองเอาหนึ่งต้นลงในกระถางนี้ดูก่อน ต้องดึงออกมาทีเดียว รากเขาออก ไปนะลูก ไปบอกต้นไม้ไป เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางให้เลยค่ะ จะแยกเป็น2กระถางไปเลย ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวพาไปดูสวนกัน ดูสวนที่เตรียมว่าจะปลูกอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปก่อนนะนิดนึง อยู่ไหน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านแล้วค่อยไปเปลี่ยนกระถางให้คุณนะคะ โอ้ยมืดหรือเปล่าเนี่ย มาดูฮะนี่สวนเรา กระบะ ผักเราเรียบร้อยแล้ว แค่เอาดินที่เป็นดินใหม่ปกหน้านิดนึงก็เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ที่เรามีรั้ว เรากะว่าเราจะปลูกมะเขือเทศนะคะ อันนี้พ่อปู่ทำให้สวยงามมากเลยเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ชั้นปีนี้ได้ชั้นมาเพิ่มพ่อปู่ทำให้ นี่ดินสามีเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วรอแค่ว่าซัมเมอร์มาเราก็เตรียมเอาผักเรามาออกข้างนอกแล้วก็ลงดินได้เลยอันนี้กระบะใหม่นะคะ ซื้อมา แต่เมื่อกี้นี้ที่เราปลูก อยู่ตรงนี้ค่ะตรงระเบียงหลังบ้าน เป็นระเบียงเชื่อมสวน กระถางพวกนี้เป็นกระถางต้นไม้นะคะปีนี้ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นกระถางดีๆให้เขาหมดเลยเพราะว่ากระถางดำแล้วเขาดูไม่สวยอ่ะไม่ใช่กระถางเขาไม่ดีนะนี่ สวนฝั่งทางเข้านะคะ เห็นเงาคนด้วย อันนี้ก็จะเป็นดอก โพสเกปีที่แล้วนะคะกำลังออกดอกอันนี้ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมบ้านนี้ เหมือนต้นหอมป่าแหละ เนาะ มันกำลังเกิดขึ้นมา มุมนี้ก็จะเป็นมุมของดอกไม้นะคะอันนี้ทำอะไรไม่ได้ปลูกได้แค่ดอกไม้ดอกเดียว อย่างเดียวนะคะไม่ใช่อย่างดอกเดียวอันนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้ที่เขาจะเกิดมาหน้านี้นะคะอันนี้ก็จะปลูกทิ้งไว้อย่างนี้เลยเขาก็จะเกิดของเขาขึ้นมาทุกปีโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร อันนี้ก็จะเป็นทิวลิปค่ะทิวลิปกำลังขึ้นมาแต่ว่ายังไม่มีดอกนะคะ มาดูฝั่งถัดไป ถัดไปสวนตรงกระบะตรงนั้นนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ เดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนเดี๋ยวเขาก็จะเกิดขึ้นมาเอง แล้วพี่สมัยก็เอาแขนงของเขาไปขยายพันธุ์อีกรอบหนึ่ง นี่ตรงนี้จะเป็น เปปเปอร์มินต์หรือสาระแหน่บ้านเรานะคะ อันนี้ก็ถอนมาจากกระถางที่เราปลูก ดอกไม้เมื่อกี้นี่ไงค่ะ เพื่อที่เอาไม้ฝั่งตรงนี้เพื่อใช้กระถางในการปลูกต้นไม้ ตรงนี้พี่สมัยถอนต้นดอกไม้ที่เป็นมันขึ้นเองอะค่ะ เยอะๆถอนออกแล้ว อันนี้ว่าจะปลูกโฮเทนเซีย จำไม่ได้ว่าโฮเทนเซียภาษาไทยเรียกว่าอะไร จำได้แต่ชื่อภาษานอตตอนนี้ ภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่ามันคืออะไรอะไรเดี๋ยวหน้าร้อนเดี๋ยวจะเอามาปลูก แต่ชอบเป็นดอกไม้ที่ชอบ มุมนี้ เย่ ป๊าป๊าทำให้อีกแล้ว ตรงนี้เราจะเอาไว้ปลูกถั่วลันเตา แล้วก็ข้างบนนะคะป๊าป๊าทำเป็นที่ตั้งกระถางให้ อันนี้เราจะไว้ตั้ง กระถางของสตรอเบอรี่ แล้วก็จะปลูกถั่วลันเตาข้างล่าง เนี่ยสวนเรียบร้อยแล้วค่ะ รอแค่ว่ามันร้อนแล้วเราก็จะปลูกได้เลย